ครับ ผมจะมาเออปลูกต้นมะม่วง เดี๋ยวปลูกเลย เดี๋ยวนะผมขอนี่ออกก่อนเด้อ
ไม่พูดมากทำเพลงครับผมลงมือทำเลย
ใช่ไม่พูดมากเจ็บคอ
ครับ มื้อนี้กับมา ปลูกโอ้ ปลูกต้น อันนี้นะครับเอาไปไว้ใกล้ลูกเอาไว้ใกล้ ปลูกต้นมะม่วงครับต้นมะม่วงต้น ระวังมีด เอาใส่ตรง เอาตรง
เนี่ยตรงแล้ว เออเอา
ทำตรง
สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาดูปลาบัดบ่อนะครับ มาดูกันครับ มาดูกันครับ อันนี้อันนี้ปลาช่อนนะครับนี่ครับ มีแต่ไซส์นี่แหละครับ เราดูอีกตัวนึงครับ นี่ครับมีแต่ไซส์นี้ครับ อันนี้โลแปดครับ ใหญ่ครับ ดูหัว หัวเทียบกับก้นปั้นนะ อันนี้ก็โลสี่นะครับ อันนี้โลสี่ โลสี่ตัวนี้โลสี่ อันนี้ก็ประมาณ ขีดหนึ่ง อันนี้ก็ปลาเข็งนะครับ ก็ปลาหมอนะ นี่ครับปลาเข็ง ปลาหมอนะปลาหมอ มีแต่ไซส์นี้ครับ ประมาณสองขีดครับ นี่ก็สามนี่ประมาณสองกะได้น่าประมาณสอง หนึ่งถึงสามเอ้ยหนึ่งถึงสองครับ อืมสุดยอดครับ ได้อย่างเยอะครับ เดี๋ยวให้ดูครับ ปลาสลิดอีก นี่ปลาสลิด อันนี้ปลาหมอนะครับ สวัสดีครับอยู่กับช่องอีสานบ้านนอกนะครับ วันนี้เราหาปลามาได้นะครับนี่ครับปลาดังครับ อันนี้ปลาเหครับ ปลากระสูบครับกับตะเพียนครับกระสูบ ใช้ ห้าขีด สี่ขีด อันนี้ปลาเข็งครับ ปลาหมอเอง นี่ไซส์ใหญ่ครับนี่ครับปลาดังครับ อันนี้ปลาเหครับกับปลาดังครับ อันนี้ก็ปลาเห หลังสามเส้นครับดิ ครับดูหน้าคนดีใจครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ